อรุณสวัสดิ์นะคะ ทุกคนเข้าสู่ chanelsamsam ของเรานะคะ ทุกวันเราก็นำเรื่องที่เกี่ยวกับผิว ดูแลผิว แล้วก็สูตรทำให้ผิวขาวมาฝากทุกท่านนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนมีผิวสวยขาวด้วยสูตรธรรมชาติจากสปาของเราเองนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันเลยว่าสูตรของเราวันนี้ก็เป็นสูตรจากกากกาแฟค่ะ เคล็ดลับทำให้ผิวขาวใสนะคะ แล้วก็ใน1วันจากกากกาแฟนะคะ กากกาแฟเสร็จ แล้วก็มักจะถูกทิ้งนะคะ อย่างไรก็ตามตั้งแต่วันนี้อย่าเสียส่วนผสมนี้นะคะ เพราะว่าส่วนผสมนี้ทำความสะอาดแล้วก็ขัดเซลล์ผิวที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะ กากกาแฟนี้เมื่อรวมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ มีฤทธิ์ในการขจัดความมันหนังกำพร้าที่หนังที่ตายแล้ว แล้วก็ทำให้ผิวมันวาวรูขุมขนจะเล็กลง ช่วยให้ผิวขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ผลดีที่สุดเลยค่ะ ส่วนผสมที่ใช้ก็กากกาแฟ3ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์นะคะ 1ช้อนค่ะ ใช้กากกาแฟแล้วก็น้ำมันมะพร้าวลงไปในถ้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันเลยนะคะ ใช้มือของคุณนำส่วนผสมนี้ไปที่ผิวหนังแล้วก็นวดกากกาแฟแล้วก็นวดส่วนผสมนี้เบาๆนะคะ เพื่อล้างเซลล์ที่ตายแล้วนะคะ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมนี้เข้ากันนะคะ แล้วก็คุณก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าปกตินะคะ ถ้าคุณอยากให้ผิวขาวอมชมพูนะคะ คุณก็ใช้ชุดนี้ได้เลย แล้วก็อาทิตย์หนึ่งคุณก็ใช้2ครั้งนะคะ เพราะเพียงแค่มีกากกาแฟแล้วก็น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวที่เราใช้ในวิดีโอนี้ก็เป็นน้ำมันมะพร้าวที่เราทำเองนะคะ ใครยังไม่รู้จักว่าทำยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ เราจะสอนวิธีทำให้นะคะ แล้วก็ทุกวิดีโอที่เราทำเราทำด้วยใจนะคะ แล้วก็ที่สปาของเรามีอะไรดี แล้วก็มาฝากให้ทุกท่าน เพื่อหวังว่าทุกคนมีผิวสวยนะคะ แล้วก็หวังให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ